ครูบาไก่ไม่ใช่เณรภาคฤดูร้อนนะ ตรงครูบาไก่เป็นครูบาแท้หรือครูบาปลอม ภาพที่แบบไปซ้อนท้าย ขี่เจ็ตสกีอะหรือว่าอันนั้นเกินไปแล้ว
การส่งตอนนี้เป็นยังไงบ้างกลับมาแบบ
มันสะเทือนจังเลย
หนู
สูสี
คะ
รู้สึกว่ามันแบบว่าปะทุอยู่เรื่อยเลยนะคะนึกว่าภูเขาไฟขยันขยันปะทุมากเลยอ่ะมีเรื่องอะไรแบบให้ชาวบ้านเขาได้ติฉินนินทาตลอดแต่ว่าหนูไม่ได้พอใจว่าหนูเห็นวงการสงฆ์เป็นแบบนี้แล้วหนูจะรู้สึกว่าชอบนะฮะอะไรอย่างนี้ในฐานะที่หนูเคยเป็นคนในวงการน่ะหนูก็อยากเห็น
วงการ
เออ
คนที่แบบรุ่นน้องในวงการตอนนี้แบบมีภาพลักษณ์ที่ดีคนศรัทธาคนชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ทำให้คนแบบหันกลับไปนับถือพระนับถือศาสนามากขึ้นหนูอยากเห็นมุมนั้นมากกว่า
แต่อย่างเคสล่าสุดที่เราก็ออกมาแสดงความเห็นดุเดือดเหมือนกัน
ค่ะ
คิดคิดเห็นยังไงบ้างคะเรื่อง
ก็ ก็หนูเห็นว่ามันมันไม่จบสักทีนึงแล้วมันก็เริ่มมีภาพหลุดเรื่อยๆแล้วตัวพระเองท่านก็เหมือนว่าท่านไม่ได้เป็นเป็นทองรู้ร้อนอะไรอ่ะท่านไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่ท่านทำมันเป็นความเสียหายหรือท่านจะแสดงรับผิดผิดความผิดรับผิดชอบยังไงคณะสงฆ์จะมีแนวทางยังไงคณะสงฆ์ก็โยนว่าเหมือนคณะสงฆ์พระธรรมยุทธ์อย่างเงี้ยของขอนแก่นก็โยนว่าให้มันเป็นเรื่องของศาลให้ศาลตัดสินก่อนว่าผิดถูกยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยมีคำอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่บางภาพมันไม่จำเป็นต้องรอให้แบบศาลมีมีคำพิพากษาอย่างภาพไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยไปขี่เจ็ตสกีซึ่งออกมาล่าสุดหนูว่ามันต้องมีแนวทางอะไรบางอย่างได้แล้วแล้วตัวพระที่ท่านแบบมีพฤติกรรมแบบนั้นเองท่านกลับมาบอกว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายไม่ผิดอย่างเงี้ยว่าอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วอย่างนี้เราก็ต้องแบบออกมา ให้ความเห็นอะไรบ้างในมุมของเราที่ในฐานะที่เราออกมาแล้วแล้วเรามองว่าอันนี้มันเป็นเรื่องเสียหายไม่ใช่ไม่เสียหายอะไรคือในมุมหนูหนูมองแค่ว่าครูบาไก่ไม่ใช่เณรภาคฤดูร้อนนะเออถ้าครูบาไก่เป็นเณรเป็นเป็นเด็กไปบวชเป็นเณรภาคฤดูร้อนแล้วก็แบบอ่ะพอใกล้จะสึกก็แบบพระอาจารย์ก็พาไปเที่ยวทะเลไปเล่นน้ำกันหนูยังพอรับได้นะหนูก็เข้าใจว่าเอาเป็นเด็กเป็นเณรก็ว่าไปเหมือนมีข่าวล่าสุดมีเณรไปไปเล่นบอลกันอย่างเงี้ยแล้วมีคนถ่ายภาพอันนั้นมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งถ้ามันเป็นเรื่องนั้นแต่ว่า เคสครูบาไก่เนี่ยครูบาไก่ก็คือก่อนหน้านี้เขามีข่าวเยอะแล้วสื่อก็เคยแบบเอาเขามาลงมาสร้างภาพลักษณ์สร้างความน่าศรัทธาเช่นไปขุดพระเก่าไปปราบช้างที่ตกมัน อะไรแบบเนี้ยหลายๆเรื่องเนี่ยแล้วหนูรู้สึกว่าอ้าว ตกลงครูบาไก่เป็นพระแบบไหนอย่างที่หนูเขียนไปคือ ถ้าไม่มีภาพหลุดแบบนี้เราก็จะเข้าใจเออครูบาไก่เป็นพระแบบบางคนอ้างว่าเป็นพระอรหันต์ไปนู่นก็มีลูกศิษย์บางคนอวยถึงขนาดว่าครูบาไก่เป็นพระอรหันต์มีหูทิพตาทิพรู้ได้เลยว่าที่ดินตรงไหนมีพระฝังอยู่ไปขุดขึ้นมาแล้วก็เจ้าของที่จะหายเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่มีภาพลับคนก็จะเชื่อว่าเป็นแบบนั้น แต่ในมุมหนึ่งพอมีภาพลับออกมาเนี่ยไปขี่เจ็ตสกีอ่ะมันก็ทำให้คนอย่างหนูตั้งคำถามว่าตกลงเป็นพระเป็นเป็นของแท้หรือของปลอมอ่ะหนูพูดอย่างนี้หนูพูดอย่างนี้ดีกว่าเข้าใจง่ายตกลงครูบาไก่เป็นครูบาแท้หรือครูบาปลอมเป็นครูบาแบบ สุกตามธรรมชาติหรือเป็นครูบาแบบบ่มแก๊สให้มันสุก อย่างเงี้ยความรู้สึกหนู
และอย่างภาพเล่นน้ำตกเขาบอกว่าก็เล่นกับหลานๆจริงๆมันควรไหมคะเรื่องนี้
<laughs> ฆราวาสบางทีที่ยังไม่แก้ผ้าเล่นน้ำตกขนาดนั้นเลยแบบว่าบางคนนี้แบบถอดอังสงอาสาแต่ว่าอ่ะหนูเข้าใจเรื่องประเด็นน้ำตกมันไม่ใช่เสียหายมากหรอกอ่ะจริงๆก็ไม่ได้เสียหายมากแต่ว่าภาพที่แบบไปซ้อนท้าย ขี่เจ็ตสกีอ่ะหรือว่าอันนั้นเกินไปแล้ว
จริงๆอย่างตามกฎของสงฆ์ถ้าเกิดกรณีแบบนี้ค่ะเขาจะมีบทลงโทษยังไงอะคะ
มันก็แล้วแต่ของใครของมันนะคะเช่นครูบาไก่เขาสังกัดธรรมยุทธ์พระธรรมยุทธ์ก็ต้องออกมาให้คำอธิบายเรียกครูบาไก่ไปไปสอบเขาเรียกว่าสอบอธิกรณ์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำจริงไหมและทำไมถึงไปทำการทำแบบนี้มันทำให้คณะสงฆ์เสียหายโดยรวมไหมทำให้ตัวท่านเสียหายไหมในภาพหนึ่งที่ท่านบอกว่าท่านเป็นครูบาเป็นครูเป็นอาจารย์คนอื่นมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเนี่ย อะไรแบบนี้ค่ะแต่หนูยังไม่เห็นเขาทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยแล้วครูบาไก่ก็ยังแบบยังยามภาษาอยู่วัดยังออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่ามันอันนี้มันแบบ ไม่รู้สึกรู้สาเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรารู้สึก เขาเรียกว่าระเหี่ยใจกับเรื่องแบบนี้ค่ะ
หนูไม่ได้ละเหี่ยเพราะหนูก็ไม่ได้เป็นลูกศิษย์เขาเอาจริงกับเรื่องนี้หนูไม่ได้รู้สึกละเหี่ยใจหรือรู้สึกว่าผิดหวังอะไรเพราะหนูไม่ใช่ลูกศิษย์ครูบาไก่แต่ว่าหนูเห็นแก่ศาสนาโดยรวมว่าถ้าเราไม่ตั้งคำถามและเรายังคงมองพระในมุมนึงเรามองพระว่าใครที่บวชเข้าไปแล้วไปใส่จีวรก็เป็นเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ไปหมดเป็นพระโพธิสัตว์บางคนบอกถึงเป็นพระโพธิสัตว์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็จะโดนหลอกกันแบบนี้อยู่เรื่อยหนูไม่อยากให้มีฆราวาสด้วยกันที่เป็นชาวพุทธ คนอื่นๆถูกพระที่ไม่ใช่เป็นของแท้จริงๆเนี่ย หลอก เท่านั้นเองหนูอยากให้ตั้งคำถามอ่ะไม่ต้องใช้คำว่าหลอกก็ได้หนูอยากให้ตั้งคำถามว่ากับพฤติกรรมที่เป็นแบบนี้เกิดขึ้นกับสิ่งที่เขาเคยทำก่อนหน้านี้มันย้อนแย้งกันขนาดไหนย้อนแย้งกันแค่ไหนซึ่งควรจะตั้งคำถามได้แล้วซึ่งบางคนก็ยังตั้งไม่ได้บางคนก็ยังมองว่าเออถูกมารผจญอะไรอย่างนี้ท่านเป็นพระดีขอให้ผ่านเรื่องนี้ไปอ่ะกลายเป็นว่าคนแบบเอาภาพออกมากลายเป็นมารศาสนาไปกลายเป็นคนไม่หวังดีมันก็จะมีคนพุทธกลุ่มหนึ่งมองอย่างเงี้ยหนูก็ต้องออกมาค้านว่าเอ้ยการที่เขาเอาภาพเอาอะไรมาต่อให้มันจะมีผลประโยชน์กันหรือไม่มีอ่ะแต่ถ้าภาพมันคือภาพจริงอ่ะคุณจะไปบอกว่าเขาเป็นมารศาสนาเขามุ่งทำร้าย เขาเขาไม่หวังดีต่อศาสนาอย่างเงี้ยมันไม่ได้หนูว่ามันไม่ได้
พี่แพรรี่ครับจากที่เป็นข่าวมาคือท่านเองก็มาแถลงออกว่ามันเป็นการจัดฉากอย่างเงี้ยพี่แพรรี่มองยังไงครับ
จัดฉากยังไงครับไปเล่นเจ็ตสกีคือเขาบอกบทให้ท่านขึ้นอย่างนี้เหรอคะอ่ะสมมติอ่ะถ้าบอกว่าเป็นการจัดฉากถ้าท่านประเด็นก็คือประเด็นของหนูคือถ้าท่านดีจริงอ่ะใครจะทำลายท่านได้คะถ้าสมมติว่าภาพท่านคือต่อหน้าท่านเป็นครูบาไก่ยังไงมีวัดปฏิบัติ งดงามยังไงเบื้องหลังท่านเป็นอย่างนั้นใครจะไปแอบถ่ายได้อะคะ
แต่ท่านบอกว่า
ก็ถ่ายไม่ได้แต่เป็นเพราะว่าท่านเบื้องหน้ากับเบื้องหลังท่านมันไม่ใช่เป็นแบบเดียวกันไงเขาถึงถ่ายได้เขาถึงทำได้เพราะว่าท่านเซตตัวท่านอ่ะเหมือนแบบมีสองเวอร์ชันอ่ะเวอร์ชันที่อยู่ต่อหน้าฆราวาสต่อต่อหน้าญาติโยมก็เวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันที่อยู่กับกลุ่มลูกศิษย์ที่รู้เบื้องหลังก็อีกเวอร์ชันหนึ่งมันก็ถึงมีภาพหลุดภาพลับอะไรอย่างนี้ออกมาไงคะ
หวั่นใจไหมกลัวว่าคนจะไม่ศรัทธาคนศรัทธาน้อยลง
ศรัทธาศรัทธามากมันไม่ใช่มันไม่ได้หมายความว่าคนศรัทธาพระเยอะแล้วศาสนามันดีงามรุ่งเรืองมันไม่ใช่นะคะเพราะว่าคนเดี๋ยวนี้ศรัทธาพระเพราะไปศรัทธาที่ที่ไม่ใช่ศรัทธาที่คำสอนไม่ใช่ศรัทธาที่การปฏิบัติ พระจริงๆแต่ไปศรัทธาที่ความศักดิ์สิทธิ์ไปศรัทธาที่ภาพลักษณ์ที่พระถูกเซตขึ้นเช่นพระที่มี story มีมีทำวัตถุมงคลทำอะไรคนไปศรัทธาตรงนั้นแล้วก็แข่งกันสร้างไงคะได้เงินมาแบบแบบที่ไม่ถูกต้องเอาเงินศรัทธาของคนไปสร้างแล้วก็บอกว่าเนี่ยเพราะว่ามีบุญบารมีสร้างก็เลยสร้างเสนาสนะใหญ่โตเงินมันมีสองอย่างนะคะได้มาแบบถูกต้องสุจริตกับได้มาโดย ตบทรัพย์หลอกลวงหนูว่าพระส่วนใหญ่อะเป็นอย่างหลัง ก็คือหลอกลวงฆราวาสมาแล้วก็เอามาสร้างสร้างสร้างเพื่อแบบเสริมบารมีให้ตัวเองแล้วก็ เคลมตัวเองว่าเนี่ยฉันคือ ผู้มีบารมีฉันคือเกจิคือพระโพธิสัตว์อะไรแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่